เสื้อผ้าหน้าผมและชุดเป๊ะเวอร์ค่ะ เพื่อถ่ายทำ MV เพลงหลอมละลายนะคะ ที่ได้ร็อกเกอร์แบบคุณแมวจิรศักดิ์นะคะ เป็นผู้แต่งทำนองให้งานนี้เนี่ยสาวไอซ์ถึงจะเป็นขาแดนซ์ประจำบ้าน แต่เจอส้นสูงปรี๊ดก็ทำเอาเกร็งเอ็นขึ้นเหมือนกันละค่ะ
ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ซ้อมเต้นมาหนักมาก ก่อนมายังไม่ได้ลองซ้อมกับรองเท้าส้นสูง ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบมาเต้นกับส้นสูง
ยากลำบาก
ก็เปลี่ยนไปหลายคู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าแบบก็เลือกที่ถนัดที่สุด ชอบท่าไหนที่สุด คงจะเป็นตอน pre-hook ค่ะ ที่แบบว่ามีการแบบว่า ก้าวขาแล้วก็ค่อยๆเอนลงไปเพราะมันเป็นท่าที่ยากมากแบบกลายเป็นคนแบบว่า ไม่ได้ตัวอ่อน และทีนี้พอมาฝึกท่านี้เนี่ยแล้วพอมันทำได้เนี่ยมันก็แบบเห็นว่ามันสวยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Joy, beat it, beat it, beat it. Joy, check it, check it, check it. มีเธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down. Enjoy it, move it, move it, move it. Enjoy it, love it, love it, love it. ใจมันลอยไปกับเพลง Baby, let's go with the flow.
พูดถึงเนื้อหาของเพลงเนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเพลง ความจริงก็เป็นเพลงรักค่ะ เป็นเพลงรักในแง่บวก ก็คือเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกจะเป็นแบบว่า ผู้หญิงขี้เล่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดตกหลุมรักขึ้นมา เขาก็รู้สึกว่าแบบการตกหลุมรักของเขาครั้งนี้แบบมันเหมือนหัวใจมันหลอมละลายเลย ความจริงแล้วหลาย ๆ คนก็อยากเห็นเซ็กซี่เหมือนกันนะคะ อยากเห็นออกมาเปรี้ยวๆลุคเหมือนแบบว่าตอนที่ทำโจทย์เพลงเซ็กซี่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
MV หลอมละลายซิงเกิลแรกของแชมป์ True AF คนล่าสุดนะคะ จะเสร็จสมบูรณ์ให้ชมกันปลายเดือนนี้แน่นอนรออีกไม่นานค่ะ
เอาใหม่นะเรานับหนึ่งสอง